ดะจะน้าบออส สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม โอ้ งานเหมาตัวนี้ บอใหม่ทีมงานโทรหนึ่งครับงานปากบอ จัดหนักเลยครับจานออส ลั่นแน่นอนงานนี้กระเตือนเหียบ ไม่มี เดี๋ยวรอตังออกก่อน รอตังออกก่อน งบน้อย <laughs> ไหนไอ้ต้อมอ่ะ ฮะ อ้าว มันไปไหน ไอ้ต้อมไปไหน ไม่รู้ สายแบก ไม่แบกจะแดกอะไร โอ้ ไม่ลั่นเลยอ่ะ คิวสมบัติพ่อตา เดี๋ยวไปหาอาจารย์ออดก่อน ฮัด โอ้ดินขี้ตมตัวนี่ ฮะ เอาไหมนี่ เอา อู้ อู้โอ้ย นั่งอะไรกันสองคนเนี่ย เอา
ขอบคุณครับ
ไม่รู้อะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้อะไรเหมือนกัน
หยิบมาผิดแล้วนี่
ฮะ
หยิบมาผิดแล้ว
กินสองคน
หยิบมาผิดแล้ว
<laughs> อะไรดินอะไรแบบนี้นี่
มาจากไหน มาจากไหน
ฮะ
มาจากไหน
มาจากข้างหลังจะไปข้างหน้า
โอ้จากกระสังจะไปข้างหน้า
มาจากข้างหลังจะไปข้างหน้า
ได้ยินข่าวกระสังมาแม่อยู่จากกระสัง
ฮะ
ชาวบ้านใคร
อะไร
ข่าวที่ว่าเผาตัวเอง
ไม่รู้
อยู่อำเภอกระสังอะไร
จริงนะ
แต่เมียเขาอยู่บ้านตรวจ
ผู้ชาย เผาตัวเอง
ใช่
ไม่รู้เรื่องเลย นายต้อมเหรอ
ไม่รู้แล้ว
อ้าว
ไม่ได้มาวิ่งนี่
ไม่มาวิ่ง ไม่เห็นมันบอกอะไรเลย
ล้างจอแล้วมั้ง
บอก เอาไม่เอารถมาวิ่งก็ไม่บอกอะไรเลยนะ ดีดี ต้อมหมอความ
โชเฟอร์ยังว่าง
เดี๋ยวขับเองก็ได้ วิ่งกันทีละ3ครับ เอ๊ยยังไงเนี่ยต้อมหมอความนะครับ งานการไม่มาทำ มีงานให้ทำก็ไม่ทำ ตัวนี้เป็นงานแก้นะครับงานแก้ยังไงเรียกยังไงว่าทำแล้วแบบว่าเจ้าของก็ไม่พอใจ เหมือนว่ามัน ระดับยังไม่ได้อะไรประมาณนี้ จ่ายตังค์ไม่ครบ บอกถ้าอยากได้ครบต้องมาแก้งานเป็นป่ะ เอาแก้ก็แก้ครับ ดีที่ขุดใกล้ครับ สระลูกนี้ก็ไม่ใหญ่หรอกประมาณสัก2 งาน โอ้ โอ้ ไม่พูดไม่จาเลยเนาะ ไอ้ต้อมอ่ะอ้าว เปลี่ยนคนขับแล้วเปล่า
โอ้อะไร
ไหนไอ้ต้อมอ่ะ ฮะ ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดแปว แล้วมันหายไปไหนอ่ะ โอ้ไปซื้ออะไรอยู่ไหนอ่ะ น่าจะประเสริฐร้านประเสริฐมันกรวด เดี๋ยวต้องถามพี่อ้ำครับ ถามพี่อ้ำอีกก็น่าพี่อ้ำก็จะตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน ไป สบายสบายครับทางไม่ค่อยชันเท่าไหร่ มาพี่อ้ำ ยาม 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 โอ้เงียบเลย สงสัยจะไม่ได้ยินครับ โอ้ ตั้งรถใหม่ได้แล้วออส นะพี่ เรียกผมเรียกพี่ไม่ได้ยินบ่ ไอ้ต้อมไปไหน ไม่รู้ เอา ไม่มีใครรู้เลย
รถไปไหนแล้ว
โอ้
รถข้ามฝั่งไปยังตอนนี้รถอ่ะ
กรรม ไม่ใช่ไปอยู่ฝั่งเขมรแล้วบ่ <laughs>
รถหายเอา
โอ้ตายเลย
แต่ดินด่วนรถหายครับพี่น้อง
โอ้ ถามใครก็ไม่มีใครรู้ เอาจอดทำไมอ่ะ เดี๋ยว โอ้ ยังไม่เต็ม
เอาแล้วพี่ล่ะ
<laughs> โอ้ยยับหนอ
เห็นมันวางปุ้งกี นึกว่าเต็มเนาะเห็นว่าปุ้งกี อายเขาไหมเนี่ย
โอ้ อ๋อให้ คนขับมือสองลงก่อนนะ ตัวนี้น่าจะเปลี่ยนกะครับ เปลี่ยนกะป่ะ ฮะ โอ้
กลับเสร็จแล้วเปลี่ยนกะ
โอ้ นี่ครับมารอแล้วครับคันนี้ เพิ่มความแรงมาแล้ว2เกลียวครับ ออดออดออดเบาเบาออด ดินเปียก เดี๋ยวถามลูกเขยฝรั่งหน่อยเจอต้อมไหม งานนี้ต้องแบกอย่างเดียวครับ ไม่แบกไม่ได้ครับขาดทุน เพราะว่าเหมาถูก เราไม่ทำก็มีคนอื่นทำนะ เพราะฉะนั้นต้อง แบกอย่างเดียว ไม่แบกจะแดกอะไร ไปรอบนี้ไปได้ครับพี่ โอ้คันนี้ขึ้นทีนี่ โอ้ฟันดำปีเลยครับ เอารอชมครับเปิดมา2เกลียว ครับ ขึ้นบ่อจะเป็นยังไงครับงานนี้ อยู่กับเจ้ามาร์คทรีครับ SK 120-1 ครับสออดพัฒนา ดินนี้ถือว่าไม่แข็งครับ มาร์คทรีเอาอยู่ ไม่แน่ใจว่าต้อมหมอความมีปัญหาอะไรหรือเปล่าถึงไม่มาวิ่งงานครับไม่เห็นแจ้งผมเลย มีปัญหา การทำงานหรือเปล่า คนอื่นเขาทำงานงกๆตัวเองไม่มาทำงาน มีงานให้ทำก็ไม่ทำ โอ้โห ไปลองดูสิ สองเกลียว โอ้จัดว่าเด็ดครับสองเกลียวจัดว่าเด็ดเลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งกับ ทอทงครับ สัมภาษณ์หน่อยว่า คันนี้ขับเป็นยังไง ดีกว่า คันสีขาวไหมอ้าวโอ้ย ว่าจะมาคุยกับทอทงซะหน่อย
ซื้ออะไรเปลี่ยนกระทงให้อะไรมา
ฮะ
เปลี่ยนอะไรมา
เปลี่ยนอะไรที่ไหน
ลูกหมาก มันขาด
ลูกหมากอะไร
เกียร์
เกียร์ คันไหน
คันขาว
เลยทงไง
เมื่อกี้ไปเอาเกียร์ขวามาใส่ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ซ้าย
ลูกหมากเกียร์ อ๋อ ทำไมไม่เห็นต้มอ่ะ
จากแล้ว
ไม่มีใครรู้เลย
ผ่านมาไม่อยู่บ้าน
ฮะ
อยู่บ้านนะได้เห็นขี่โอ้ผ่าน
อยู่บ้าน ไม่มาทำงาน
จากแล้วไม่รู้เป็นอะไร
เป็นไร
ไม่รู้
ต้องรู้
ผมไม่รู้แล้วเพราะว่าผมนอนบ้านดิ
นี่ ไม่ทำก็ไม่แจ้งไม่ทำงานก็ไม่แจ้ง ไม่รู้จริง รู้ก็บอก
ผมไม่รู้ผมกลับบ้านเองเมื่อคืน
กลับบ้านทำไมอ่ะ
เอาไปซ้ำเนาะ
เอ๊ได้ไหม
โจ้ยได้สองดอก จอยอแก้ว
จริงเหรอ
อะไรออสเล่นอะไรนะ เอา
ไม่ใช่ออสมันจอดแล้วป่ะนะ ฮะ นะ
ดูคลิปเมื่อวานเนี่ย ช็อตเด็ด จอมสีไห้
มันจะขุดยังไงของมันนะ คลิปอะไรคลิปมะนาวอ่ะ โอเคครับลงมาจากรถเต่าแล้วเดี๋ยวจะพาไป นั่งรถฝรั่งมั่งครับ ไม่รู้มีคนนั่งหรือเปล่านะ ฮัลโหลเอานึกว่าฝรั่ง <laughs> เสียแต้มครับ เป็นไง ได้กี่เที่ยวแล้ว
ได้อันนี้11เที่ยวครับ
11เป็นไงครับเปิด2เกลียวดีขึ้นไหม
ก็ดีครับ
ดีกว่าเดิม
เหยียบ ผมเหยียบขึ้นนี่ 30% เอง
นะ
30ไม่ถึง 40%
นี่ มันต่างกันเยอะ
นั่นแหละ น้ำมันมันก็กินไม่ต่างกันกินนิดหน่อย
มันกินนิดเดียว
ไม่ได้ต่างกัน
มันไม่ได้
ดีกว่าเรา ไม่เปิดแล้วเราปล่อยให้เหยียบจนเครื่องมัน
ใช่
สุดเนาะ
ไอ้ต้อมไปไหน
ไม่รู้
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 ถามทุกคนก็ไม่รู้สักคนเลย
ไม่มีใครรู้
<laughs>
ผมมา ใส่ไอ้นี่เองเกือบ10ตัว
อะไร
ที่อาจจะบี
อ๋อ <laughs> เหมือนกันแหละ อู่ก็ไม่ค่อยซื้อ ตัวอัดจาระบีให้หรอก เราต้องมาใส่เอง จัดเต็มกล่องครับงานนี้ แต่ก่อนขับอะไรมา
ครับ
แต่ก่อนขับรถอะไร
แต่ก่อนรถเองร็อกกี้ครับ
คันไหนวะ
คันหัวลายที่วิ่งกับตุนของแต่ก่อน
ไฮเทคไง
ไม่ไฮเทคก็ไฮเทคอันนี้
โอ้ไม่ใช่ไฮเทคเนาะ
ครับ
ร็อก
ร็อกกี้ต่างหาก
อยู่ไหนแล้ว
ไฮเทคของยูเต็ขายให้คนชำนิครับ
อ๋อขายไปแล้ว
นั่นแหละ เพิ่งโอนเมื่อวานนี้เพิ่งส่งงวดเสร็จ
อ๋อนี่
เพิ่งจ่ายเงินเสร็จ
และเดี๋ยวนี้ตระกูลของเขาได้ขุดไหมเขาเลิกแล้ว
ครับ
ขายไม่โขกหมดแล้ว อ๋อ วันนี้ฝรั่งไปไหน
ฝรั่งอยู่บ้านครับ
<laughs> ไม่มานั่งด้วยเหรอ
กิตารูนนี่
<laughs> สรุปเลยเนาะรถแอร์เจี๊ยเจี๊ย
โรม
ดินนี้ติดกระบะไหมไม่ติดหรอกเนาะ
ไม่ครับไม่ติด
ติดก็ติดนิดหน่อย
ติดอยู่ข้างบนแต่จะร้อยกระเทียบไงแกใส่ดินแห้งก่อน
โอ้มีประสบการณ์แล้วไงก็เลยเก่งไง
นั่นแหละ ยังเก่งไม่เคยเห็น คนขับแมคโครเก่ง
ไม่เสียแต้มนะมีประสบการณ์
จานออสอ่ะผมไม่เคยเห็นคนขับเก่งนะ
นะ
ผมไปทุกทีมงานแล้ว
ประหยัดน้ำมันไหม
ประหยัดครับ
นะ ประหยัด
น้ำมันถูกเลย1,400อ๋อ
เติม B10 ไหม
ครับ
ไม่ยก ฝาท้ายมั้ง
<laughs>
อะไร
เขาบริสู
ว้า ด้วยออดเขาบริสูครับ ไอออดโดนแน่
มีไฟแช็กไง
ออดครับ ไล่เยแตงลงเมื่อกี้ครับแล้วก็ มีแผนครับมีแผนนี่
ยับเลย
ยับเนาะ ไป หนึ่งกันไปข้างหน้านะครับ ขึ้นบ่อชันๆไม่ชันเท่าไหร่หรอกเนาะ
ครับไม่ชัน
ปกตินี่ต้องกดเยอะเลยเนาะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ สบายเลย <laughs> นี่ครับ กดนิดเดียวก็ไม่ดับเนาะ นี่ครับ ถ้าเกิดไม่เปิดนี่ขาดใจแล้วเนาะ
นั่นแหละ
นี่ครับ ใครที่มีเครื่อง175ถ้าเกิดไม่แรงครับเปิด2เกลียว สบายเลยครับ แตะเองนี่ เดี๋ยวก็น่าจะจอดกินข้าวแล้วเที่ยงจะบ่ายโมงนะครับ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับกับเสียแต้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ